ครับตอนนี้ช่อง Manta and Milin Family ไม่ได้เจอกันนาน เลย ทุกคนยังจำได้ไหม ผมไม่ค่อยว่าง วันนี้ผมก็จะมา เล่น map มันชื่อว่า map อะไรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ
ใช่หวยแจ๊กมันไงแต่ลูกมันนะ
วันนี้ผมเล่นกับมิลินนะแต่มิลิน เขาไม่สบายอยู่
คนนี้มันก็รู้ว่าใช่ลูกมัน
ก็เลย
พอมันไม่ได้
ไม่มีมิลินในคลิปนี้
แต่หนู อ๋อตอนแรกคิดว่าหวยแจ๊ก ใช่
ว่าขายหลายคู่กันหลายโต
โอ้ยหนูเห็นตลาดพี่น้องไปทางพี่น้องนั่น
เส้นชัยก็อยู่บนนู้นนะ
เขาสนิทกับ เขาสนิทกับลูกไอ้พวกไอ้เป้ไอ้ใครนะ
แฟนลูกไอ้ที่น่ะ คนที่แข่งรถน่ะ
เออเออ
น่ารักไอ้คนนั้นน่ะ
เออ
ไอ้รถก็
เฮ้ย โอ้ย ตาย อันนี้เราจะมี3ชีวิตนะทุกคน <coughs> ก็ แป๊บนึงนะ ก็อันนี้มันจะสุ่มด่านแล้วนะ มันก็ไม่เหมือน แบบ เรียกว่าอะไรผมไม่ถูก ก็ไม่เหมือนที่ผมเล่นนะ บางที มันสุ่มเอา ถ้า checkpoint ปุ๊บ แล้วตอนนั้นเราตายอ่ะ เหมือนเมื่อกี้ครับ ผมเหลือ2ชีวิต แล้วตอนนี้ผมมา3ชีวิตแล้ว เพราะว่า checkpoint เลยได้3ชีวิตมา เอ้ย โอ้โห เอ้ย เอ้ย อันนี้มี checkpoint นะ เฮ้ย ถึงเร็วจัง อันนี้ถ้าสมมุติคนถึงเส้นชัยก็ จะ คูณ2นะ เวลามี700กว่าวิ
เก่าอะ หาโมง
มิลินน่าจะอยู่ข้างบนแล้วนะ ทุกคน ผมจอยมิมา แต่มิอาจจะไม่พูดเพราะว่ามิอยู่ที่อื่น ไม่สบาย เฮ้ย ตาลายมากก่อน CPU ชิบ สวย
ทำไงกันนะทีเนี้ย
ให้เรื่องเล่าเดี๋ยวที่คนฟัง
เนี่ย ขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนร่วมทุกข์ด้วย ให้ป้าเลี้ยงไปสู่สุคติไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่10เดี๋ยวผมตอนนี้ผมอยู่ที่
เสียใจด้วยนะ
14ดูตรงนี้เอานะนี่ตรงนี้นะ
ไม่เสียหาย
อันนี้ก็คูณ6แล้ว อุ้ย ไม่นะจะถึงทันไหม จะทันไหมเนี่ย ก็น่าจะทันแหละ อันนี้เราใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ทุกคน เฮ้ยจะถึงแล้วทุกคน ให้กำลังใจให้หน่อยเร็ว จะถึงแล้วทุกคนจะถึงแล้วโอ้ยนิดเดียว เส้นชัยก็อยู่ข้างบน นะฮะ เส้นชัยอยู่ข้างบน ตอนนี้เราก็สุ่มมาแมปใหม่นะเอ้าทำไมเขาอยู่ตรงนั้นได้เห็นไหมทุกคนข้างๆเนี่ย คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ยอ๋อตกลงมาแล้วไม่เป็นไร เมื่อกี้เขาอยู่ข้างบน ทุกคนเคยเล่นไหม
ลอง search ดูสิ บ้าน
ชิบ เอ้ย teleport มาเป็นกองทัพได้
59 โลเอง ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง
ไอ้เกือบ ฮึบ ที่สองจะที่หนึ่งไหม เฮ้ยที่สี่ที่ห้าได้ไงเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ยอม ผมไม่ยอมผมไม่ยอม ผมไม่ยอมอ่ะ ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอมอ่ะ
แม่ถึงได้กินน้ำดื่มแบบนี้แม่นึกออกปะ
ทุกคน
เนี่ยแม่น้ำที่มันมียี่ห้อแม่ย่ากินไม่ลอง ก๊อกจากก๊อกอ่ะ เนี่ย ก็มียี่ห้ ก็นำยืมยี่ห้อที่แบบโนเน่มา
นี่ อุ้ยโอ้ ขึ้นไม่ได้ทุกคน ทุกคนผมไม่ได้มาอัดคลิปนานมาก เพราะว่าผมไม่สบาย น้องมิก็ไม่สบายต่อมา ผมก็เพิ่งหายดีนะทุกคนแฮ่ๆ เฮ้ย เสียงแหบเลย ขออภัย เฮ้ยอุ้ย ตกไม่นะโอ้ยยากมากเลย ตอนนี้ทุกคน ชึบ ชึบ นี่ โดดสองครั้งได้ เฮ้ยมีคนถึงเส้นชัยถ้ามีคนถึงเส้นชัยมันก็จะมีแบบเมื่อกี้นะข้างล่างที่ขึ้นมานะ To Friday for Christmas and Happy New Year เฮ้ย ชิบสวย เชียบ ชวฟุบฟุบฟู สวัสดีครับฟูไปเฮ้ยเกือบตกแล้วทุกคน มิวินอยู่ไหนก็ไม่รู้นะหรือไม่ก็ออกไปแล้ว
คล้ายๆลูกไอ้มันเสียบุคลิกมั้งเนี่ยตัวสั่นตัวสั่น
ใคร
อังก็จะสั่น ผมตัวสูงไงตัวสั่นจักสั่น
ชื่ออะไรนะลงทุนในงานต่องาน
ถ้าอยากเห็นผมเล่น Roblox อีก map อะไรก็บอกมาได้เลยนะ
ตกขนาตาลอยอะไร
ลอยอะก็
เพราะเขามีทานแฟนคลับภาษาเขาก็ได้ออก
แฟนคลับคืออะไร
ประธานแฟนคลับเป็นที่รู้จักแล้วไงเขาเลยออกมาได้เนี่ย
โอ้ตั้งมันมีงานเลยโอเลยมีงานสามงาน
โอกาสมีคน
นี่
ก็เอาให้น้องไปคู่เอาคนให้ไปแบบไปคู่กันน่ะ
แต่ยังไปไกลสันอยู่นะโออ่ะมีงาน 12 หรือ 3 งานไม่รู้ เราก็จะมาแขวะเขา แฟนคลับอะ ไอ้พวกป้าๆแหละ มาแขวะมาแขวะมาบอกมาแขวะตำไหนเนี่ยไหนตำไหนเฟซตำไหนไล่ต้นน้ำป่าแม่อู้ด่ากันตั้งหลาย แต่ว่าแต่ว่าได้ด่าแบบอย่างนั้นแหละแต่เราก็รู้ว่าแฟนคลับใครนึกออกปะ
ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคน
เขาว่ายังไงหรือว่าต่อให้เขาว่าลีโออ่ะไปออกงานที่เนี่ยในงานละ300,000 400,000พวงมาลัยอ่ะ น้าป่าบอกว่าทำอะไรทุกวันไม่ถูกจะลุ่มแบงค์ร้อยวงหนึ่งอะเท่าไหร่อะแล้วมันกี่วงอะ แบงค์ร้อยมันเอามาเรียงกันวงหนึ่งอ่ะรอบนอกอีกวงหนึ่งว่าวงหนึ่งอะก็ 20,000ไหมอะ
อ้าว ตายทุกคน
มันจะมา 3-4 แสนได้ไงอะนึกออกปะ เขาบอกว่าทำทุกวันเขารู้แล้วเขา
คนเป็นกำลังใจให้ผมผ่านสักทีได้ไหม
มาพูดว่า งานละ3-4 แสนว่า ลีโออะว่าไป แล้วเขาก็บอกว่าไงรู้ป่ะนะป่า
ฝากกดไลค์ ทีหนึ่ง
อย่ามาพูดเลยแค่ค่าตัวมันจะเข้ากันอยู่แล้ว
ขอกดไลค์แค่ทีหนึ่งก็ได้นะทุกคน
ถามว่าเขาฟังเขาพูดเหรอวะถามแล้วเขาก็บอกวันนั้นนะพี่ไปนั่งคุยที่บ้านเขาว่า
ให้ลงไปข้างล่างคืออะไร
ประกบเนี่ย อีประกบอะที่เขา
นี่ไง
อีประกบไอลีโออะ
อ๋อแล้วมันประกบหลายอันมีคนชื่อกบมา
เขาเป็นแอดมิน
เอ้า
หลายอัน
เขาเป็นแอดมินเขาเหมือนเป็นแบบคนถ่ายคลิปไงนะป่าเขาว่ามันทำอะไรนะมันทำแบบนี้แหละ
ไปไม่ได้เหรอ มันจะตายเลย
เขาก็มาจะบอกมันพอวันนั้นที่เจอกันที่งานได้ไม่รู้
โอ้ยทุกคนผ่านยังไง อะเป็นกำลังใจให้หน่อยที
แล้วเขาก็มาถามน้าป่าว่า
เออ
อ่าเงินเงินลีโอเนี่ย
ไม่นะทุกคน
มาไล่วันเนี้ยประมาณ 300,000นะขึ้นเครื่องบินได้ไหมนะว่าอ๋อ
นิดเดียวเองอ่ะ
นั่นแหละ
เกมแรกอะนิดเดียวเลยทุกคน
หลานเรื่องขึ้นได้ว่า
ชื่อแบบนี้นะ Super
ไม่ต้องยอมรับด้วยนะ
Sky World Tower อะไรเนี่ย
เขาก็พูดตรงๆเลยนะหลายอันนะอ่ะงานหนึ่งสมมติ 30,000 50,000อ่ะสมมติบาทนู้นมาอ่ะเราก็พูดแล้วตามตรงอ่ะนึกออกปะ
ถ้าผมพูดไม่ถูกผมก็ขอโทษด้วยนะ จะที่หนึ่ง
ถามเขาบอกว่ามึงมาบอกว่า3-4 แสนกูเห็นพวงมาลัยกูก็รู้แล้วว่ากี่บาทนะเปล่าวะ ทำเป็นแบ่งวง วนๆนะถ้าเป็นแบ่งพันก็ถามเลยว่านี่แบ่งร้อยมั่งแบ่ง20มั่งอ่ะ ไม่ต้องมาพูดว่าแล้วก็ว่ามันเขาเถอะ
ด่าน easy นี่ไง
เขา
ขออภัย ขออภัยนะ เอ้ยโอ้ย
ตัวมันชนงัวเหรอ
อ๋อ
เกือบ
หอมปะ
ตัวมันโดนระเบิด
อ๋อ เออ หอมปะนะแม่
ท่านเป็นปีห้อง เขาไม่เอามาพูดทางนะว่าผมว่าเพื่อคนหนีสิ่ง
รถเขาว่ามันดีกับไปกับม้า เขาว่าน้องอะร้องเพลงไม่ธรรมชาติเขาพูดคำเขาเลย
ครับ
ไร้อะ ร้องเพลงไม่ธรรมชาติ
เกือบแล้วทุกคน ผมขอพูดไม่เยอะนะ
คือ ลูกเขาไม่ร้อง
ผมเจ็บคอ
มันเพลงธรรมชาติ
อยู่นิดนึงเอ้ย ไม่นะ โอ้ย
ดูไอ้ตรงนั้น
ตกมาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ไอ้โถไม่รู้
บ้าว่าเดี๋ยวนี้เป็นคนบ้า
โอ้ย
รู้แล้วว่ามันพูดมันก็มันบ้าคิดแล้วบ้าน้ำลายอะว่าแต่ยังไงว่ามันบ้าน้ำลายอะผมพูด
เกม
200,000 300,000นี่สวยนี่สวยหล่นมันมาป๋า
ใช่ไปขึ้นได้ไหมเนาะเพราะว่า
ลูกมันไม่ยากลูกมันมา
คนคนไปตังทั้งตัวมันรอรูปล้อหลังมันมาก
รอเนื้อของแม่อะ
แม่มันพ่อพอหลังมัน
ตอนนี้เขาบอกด่านนี้ easy มากเลย
ปวดหัวพ่อ บ้านเยี่ยม ถามดูว่าแหละกลัวตายนี่บ้านน้ำลายทำไมชิคคนแก่ กูแก่
ขาวจั๊วะ โอ้
200,000 300,000นี่สวยที่สวยหล่นมันน่ะบอกมันนี่
ไปทางนั้นเขาบอกให้ไปทางนั้น เราก็ไปเอ้ย
ไม่ไปหลงน้ำลายเลยไม่มาแหมมันว่ามึงจะพูดมาคนนั้น
คนไปงานกาชาดเขาบอกจะไปก็เชิญจะไม่เชิญก็กรุณาไปต่อคิว
ทำไมอ่ะ
รถคนมันติด
ยายงานกาชาดอ่ะเฮ้ยไปเที่ยวงานกาชาดดีกว่า
มันแม่ติดติดที่ไทย
ไปไหมนั่งรถไฟฟ้าไปไหมอ่ะ ไปไหมสบาย
ซุปทุกคน
ที่ลมแล้วมันจะมีสกายวอล์ก
อยากเห็นผมเล่น Free Fire หรือเปล่า
ไปรถไฟฟ้า
เรา
ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เหรอ
คือเหงามากไม่มีเพื่อนเล่นไงทุกคน
ถ้าไปอ่ะไป 10 โมงเขาก็เปิด
เลยไม่ได้เล่น
ก็ไปสัก
เลย
ข้าวที่ปลาตื่นมาไป
แต่ว่าในมันลอง
ฝากติดตามผมให้ครบ1,000ได้ไหมครับ
ไปอันนี้
ของ่ายๆแล้วกันขอ
ได้จะติดตรงไป
ให้คลิปนี้มีประมาณ100ไลค์ก็ได้ ง่ายๆ ง่ายไหม ง่ายๆนะ
แม่พิซซ่าเขาได้ทำบุญไปไหมล่ะ
ขอแค่ 100 ไลค์เองนะ ฝากหน่อยได้ไหม ขอ100ไลค์ได้ไหม เฮ้ย โอ้โหทุกคน
ที่อินไอ้อะไรที่อินบ่าวอะ แต่ที่ไม่รอนะเป็นบ่าวนะพี่เพิ่มนะ
มันเป็นนักร้องอยู่แล้ว
โอ้รอวะน่ารัก
ไอ้ร้อนไอ้ร้อนมันเป็น AF อะนะ
เออ เนี่ย
น่ารักไอ้ร้อนอะเป็นเหมือนใช่ผู้หญิงไหมอะเป็นเหมือนใช่ผู้ชายเนี่ยน่ารัก
น่ารัก เออน่าร้อย เขาเป็นผู้หญิงคน
เออ
นะ น่านิด
เขาเป็น
ทุก
เดียวเลย
ผู้หญิงใบโบ๊ะอะหนาใบโบ๊ะเห็นปะ
คน จะตายแล้ว สวยไม่ตายอันนี้เขาบอกว่า ยากมากๆเลยเนาะ
รอ
รูปล้อ
เด็กนะ
ไม่ทราบว่าผมดูตรงไหนก็ดูตรงนี้เลย เขามีเขียนให้ดู ตรงนี้ โอเคไหม
รูปล้อ
นะ
น่ารักเห็นไหมไอ้ร้อนน่ารัก
จะถึงเส้นชัยแล้วทุกคน เป็นกำลังใจ เอ้ยถึงแล้วเย้นี่คือบรรยากาศเส้นชัยนะ นี่นะทุกคน อยากรู้ว่าข้างนอกมีอะไร เฮ้ยข้างนอก แบบนี้นี่เอง ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ
หัวใจ
บ๊ายบาย
หัวใจของอึ่งและเพื่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย รักนะ ขอ100 ไลค์ โอเคไหม บ๊ายบาย